สวัสดีครับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Revo เครื่อง 2.4 ปี 2016 นะครับเพื่อนๆ เป็นหัวเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูรอบคันนะครับ เครื่อง 2.4 ดีเซลนะครับ คันนี้รถสวยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดง นะฮะผมใส่คอกสูงให้เรียบร้อยพร้อมบรรทุกนะครับ แหนบเสริมมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ เพื่อนๆดูรอบคันนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ครับ นี่นะครับคอกสูงเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ สวยๆเลย คันนี้ผมจะขายในราคา 249,000 บาทนะครับเพื่อนๆ 249,000 เรื่องเงียบเลย 249,000 ได้รถ มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนหนักมานะครับรับประกันไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ คัสซีสวยไม่ผุไม่ดามนะฮะ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้นะครับ กระจกเป็นมือหมุนนะครับเพื่อนๆเบาะภายในผมหุ้มหนังให้ใหม่แล้วนะ ย้อนแสงสักหน่อยนะครับไม่มีแตกลายงานนะครับ ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับคอนโซลเนาะ นี่นะครับ นี่เนาะมันก็จะประมาณนี้นะฮะกุญแจลืมออกมาไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเครื่องดีแล้วกันนะครับเนาะคันนี้เครื่องดีแอร์เย็นนะฮะ249,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้นะเครดิตดีฟรีดาวน์เพื่อนๆอยู่ประมาณงวด 5,000 กว่า นะฮะประมาณนี้เลยนี่นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับเพื่อนๆ ครับ คันนี้เครื่องดีนะครับช่วงล่างดีแอร์เย็นนะฮะผมลืมกุญแจไว้ตรงนี้ นี่นะครับเนี่ย สวยๆเลย ถือว่าสวยเลยนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมให้ดูยางได้เป็นมิชลิน XCD ขอบ 15 นะ ด้านล่างจะเป็นแหนบเติมแหนบให้เรียบร้อยแล้วนะครับพอบรรทุกนะครับเพื่อนๆนี่นะด้านในถือว่าโอเคแต่เก็บไม่ได้อยู่ครบหมดครับ นี่นะครับด้านในย้อนแสงหน่อยเนาะ นะครับ สีสวยนะครับ ใช้ได้ประมาณ 80-90% นี่นะครับ สวยๆเลย นะฮะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะที่เบอร์ 0875810863นะผมเป้นะครับบ้านใหม่รถมือสองครับยินดีให้บริการนะครับ โอเคนี่นะครับเครื่องดีนะแอร์เย็นผมคือกุญแจไว้ตรงที่เกียจเดินแมว เนี่ยการันตีเลยแล้วกันว่าเครื่องมันดี เลขไมล์วิ่ง 150,000 แท้นะไม่มีกอครับ 150,000 กิโลแท้มือเดียวป้ายแดง การันตีเลยนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับฝากระโปรงถือว่ารถถือว่าโอเคเลยนะฮะเพื่อนๆซึ่ง 249,000 บาทนะครับ กับราคานี้ถือว่าใช้ได้ไม่ถูกไม่แพง นะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เต็นท์รถอยู่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับอยู่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0875810863นะผมเป้นะครับบ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ